ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า หลังจากที่ชาวยิวได้ ฆ่าสเตเฟนแล้วก็คิดว่าเมื่อฆ่า ลูกศิษย์ ของพระเยซูเจ้าแล้วต่อไปลูกศิษย์ของพระองค์ก็จะน้อยลงและในที่สุดก็จะหมดไป แต่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาคาดคอยนั้นมันตรงกันข้ามเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเบียดเบียนพระศาสนาจักร ก็ยิ่งกระจัดกระจายไป ในที่ต่างๆและไม่ใช่ในทิศทางเดียวด้วยกระจัดกระจายไปทุกหนทาง ที่เข้าไปได้นะครับ ในนี้เขาบอกว่าผู้มีใจศรัทธาบางคนนำศพของสเตเฟนไปฝัง และร่ำไห้คร่ำครวญถึงเขาอย่างมากส่วนเซาโลซึ่งต่อมาก็มีชื่อว่าเปาโลนี่นะครับ ท่านออกรังควานพระศาสนาจักร เข้าไปตามบ้านฉุดลากทั้งชายและหญิงไปจำจองไว้ในคุก นี่เราฉลองนักบุญเปาโลแต่ละครั้งเนี่ย ท่านก็บอกว่าผมไม่ใช่คนสมบูรณ์หรอก ก่อนนี้ผมก็มีส่วนในการฆ่าคนทำลายสิทธิ์ของพระคริสต์เจ้า ทำให้ ท่านเองก็ มาเสียใจแล้วก็ตั้งเริ่มต้นชีวิตใหม่ว่า ต่อไปนี้คงจะต้องมา สนใจ ว่า พระเยซูเจ้าที่อยู่ในชุมชนนั้นก็มีคุณค่ามากมายทีเดียวและท่านก็ได้สละชีวิตของท่านในการที่จะประกาศพระวรสาร อย่างสุดความสามารถนะครับจนไม่มีใครที่บอกว่า จะเกินท่านได้ เราจะเห็นว่า เลือดของมาลาตีเนี่ยก็เป็นเมล็ดพืชของพระศาสนาจักร เพราะฉะนั้น การ เบียดเบียนพระศาสนาจักรเริ่มต้นที่ การฆ่าสเตเฟนแล้วเนี่ยมันก็ขยาย การเบียดเบียนออกไปในขณะเดียวกันพระศาสนาจักรก็ขยายออกไปรวดเร็วมาก ไปทุกทิศทุกทาง แล้วในที่สุด จากบริเวณใกล้เคียงก็ไปถึงโรมนะครับ และพระเยซูเจ้ายังบอกว่าจงไปเทศสอนจนสุดปลายแผ่นดินและเขาก็สุดความสามารถที่จะไปในสมัยนั้นนะครับล่องเรือบ้างใช้ลาบ้างใช้ม้าบ้างนะครับ อันนี้เป็นคำสั่งของพระเยซูเจ้าที่มี เขาตระหนักดีในสมัยนั้นและสมัยของเราเนี่ยก็คงจะต้องมาถามตนเองว่าเขาลงทุนลงแรงขนาดนั้นและได้ ผลมามากมายเนี่ยส่วนเราที่ไม่ลงทุนลงแรงเนี่ย เราไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมันจะถูกต้องตามที่พระเยซูเจ้ามีความประสงค์หรือเปล่าจริงไหมครับพี่น้อง ส่วนในพระวรสารนั้น จากเงินก่อนนี้พวกเราพูดถึงว่าพระเยซูเจ้าว่าพระองค์เป็น ชีวิตของพวกเราใครที่รับพระองค์ก็จะมีชีวิตนิรันดร พระองค์ก็พูดต่ออีกในบทที่6เนี่ยยาวยืดเลยนะพี่น้องของนักบุญจรเนี่ยพูดถึง พระกายและพระโลหิตของพระองค์พูดยาวหลายครั้งซ้ำไปซ้ำมาเพื่อจะให้เราได้เข้าใจว่าพระองค์เป็นปังแห่งชีวิตและผู้ที่มารับพระองค์ก็จะไม่หิว และผู้ที่เชื่อในพระองค์ก็จะไม่กระหายอีกเลยนั้นนะข้อความตอนหนึ่งในวันนี้ก็บอกว่า พระประสงค์ของพระบิดาของเราก็คือทุกคนที่เห็นพระบุตรแล้วเชื่อในพระบุตรจะมีชีวิตนิรันดร และเราจะให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย รู้สึกว่าศาสนาคริสต์จะเป็นศาสนาที่พูดถึงเรื่องชีวิตนิรันดรและความตายเนี่ยมากที่สุดเลย พี่น้องครับ เราจึงเห็น ในพิธี มิสาเนี่ยเราก็ มีการเทศสอนถึงความเชื่อที่ว่าใครคนหนึ่งที่เกิดมาแล้ว ถ้าหากมีความเชื่อในพระเยซูเจ้าปฏิบัติสิ่งที่พระองค์สอนก็จะมีชีวิตนิรันดร พี่น้องคงเคยได้ยินในอดีต ว่า วิทยาศาสตร์ ได้ก้าวหน้าขนาดที่ทำให้อเมริกาเนี่ยได้ส่งจรวดไปที่ พระจันทร์ แล้วก็ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่า บุคคลที่มีความสำคัญในการ คิดก็คือ นักวิทยาศาสตร์ชื่อ ฟอนบราวน์ ก่อนที่เขาตายนี่นะครับ เขาก็ บอกให้ทุกคนได้รู้ว่า ชีวิต ของเขาเนี่ยไม่จบสิ้นที่โลกแต่ว่าจะมีชีวิตหลังความตาย ท่านเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าคิดว่าวิทยาศาสตร์ มี เรื่องที่น่าตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยสำหรับคนที่สงสัย ไม่มีอะไรในธรรมชาติเลย แม้กระทั่งชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่สุด ของธรรมชาติเนี่ยจะสามารถสูญหายไปโดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลยหมายความว่าร่องรอยจะมีอยู่เสมอนะครับ ธรรมชาตินั้น จะไม่มีวันที่จะสูญสิ้นไป สิ่งที่ มันรู้ก็คือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตนเอง ทุกอย่างที่วิทยาศาสตร์สอนข้าพเจ้า ก็ มันก็จะสอนข้าพเจ้าต่อไป มันจะทำให้ความเชื่อของข้าพเจ้าเนี่ยเข้มแข็ง ในการที่จะ เชื่อว่า วิญญาณนั้นจะมี ความเป็นอยู่ต่อไปหลังความตาย อันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดังที่สุดที่ส่งจรวดขึ้น สำรวจพระจันทร์และวันนั้นตื่นเต้นกันทั่วโลกเลยนะครับ กลับมาก็ถามกันว่าโอ้ได้เห็นอะไรบ้างเป็นยังไงบนพระจันทร์จริงไหมครับและคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็เป็นคนที่มีความเชื่อในพระเจ้าว่า ถ้ามีสิ่งที่มองเห็นได้อย่างนี้ก็ต้องมีผู้ที่ สร้างมันมาและถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลง ในร่างกายของท่านท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในชีวิตนิรันดร ความเชื่อของเรา ถ้าจะถามว่ามันทำให้เราดำรงชีวิตไม่เหมือนคนอื่นจริงไหมครับจริง จริงเพราะว่า คนหนึ่งที่มีความหวังคนหนึ่งที่มีอุดมการณ์ สำหรับชีวิตหน้าเนี่ยเขาจะไม่มองเฉพาะในโลกนี้และจะทำสิ่งที่ โลกนี้มันหมดแล้วก็หมดไม่ใช่ แต่ว่าหลังจากโลกนี้แล้วเขาจะกระโดดข้ามไปอีกโลกหนึ่งเนี่ยเขาจะทำอย่างไร ฉะนั้นชีวิตของพวกเราทุกคนจึงเป็นชีวิตที่เราจะต้องสนใจ และให้ความสำคัญแก่ชีวิตหน้า จะทำอะไรอย่าให้กระทบกระเทือนต่อชีวิตนิรันดรนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียร สันติสุขนิรันดร์